สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องคราบ รอยปริศนาบนฝาผนัง เรื่องมันเริ่มขึ้นจากคราบ ปื้น สีหม่นที่กำแพงปรากฏขึ้น สีขาวนวลอย่างประหลาดดูเหมือนเป็นรอยชื้นของน้ำหรืออะไรสักอย่าง ซึมขึ้นมาเป็นร่างเงาคล้ายใบหน้าของมนุษย์ มันประหลาดตรงที่ว่าสีที่บริษัทฉันใช้ทากำแพงมันเป็นสีพลาสติกกันน้ำ ที่ความชื้นใดๆก็ไม่น่าจะลอดซึมออกมาได้ทั้งนั้น อาคารนี้เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าที่เพิ่งเปิดให้เช่าต่อกันมาเพียงสองช่วง สภาพยังใหม่อยู่มาก แบ่งเป็นชั้นละสองโซน อีกโซนเป็นบริษัทเกาหลีที่ปิดตัวลงไปเมื่อเดือนก่อน ตึกนี้จึงรกร้าง ทางตึกปิดล็อกประตูเอาไว้เฉยๆ รอผู้เช่าใหม่ติดต่อเข้ามาเปลี่ยนมือ ในเมื่อทั้งชั้นมีแค่สองโซน ก็เป็นธรรมดาที่เราต้องใช้ผนังด้านหนึ่งร่วมกับทางฝั่งบริษัทร้าง และก็ไอ้ผนังที่ว่านี่แหละที่มีปัญหา ทีแรกคราบนั้นมันขึ้นมาเพียงรอยจางๆสีหม่นๆ แต่เราก็เข้าใจไปกันเองว่าคงมีบางอย่างเลอะเปื้อนกำแพง จึงตามพี่แม่บ้านมาเช็ดทำความสะอาด แต่คราบที่ว่าก็ไม่ได้หายไปไหน กลับดูยิ่งชัดเจนเหมือนหน้ามนุษย์กำลังร้องไห้ขนาดเท่าคนจริง เล่นเอาขนลุกขนพอง นายญี่ปุ่นเจ้าของบริษัทที่นานๆจะกลับมาทีเห็นเข้ายังสะดุ้งว่า ใครทำอะไรแปลกๆ เอาอะไรมาระบายที่ผนัง ซึ่งทุกคนก็พากันยืนยันว่าไม่เคยมีใครไปยุ่งอะไรตรงนั้น สุดท้ายเมื่อหลายคนพยายามหาวิธีสารพัด ทั้งขัดด้วยยาล้างห้องน้ำ น้ำส้มสายชู สบู่ กระทั่งบางคนเอาแป้งมาถูราวกับจะหาเลขเด็ด แต่ใบหน้าลึกลับนั้น กลับยิ่งปรากฏเค้าโครงชัดขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าสะพรึง จนในที่สุด ก็ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้บริเวณนั้น พากันเดินอ้อม เดินย่อง ราวกับกลัวว่าอะไรบางอย่างในใบหน้านั้นจะตื่นขึ้นและพุ่งพรวดออกมาจากกำแพง นายญี่ปุ่นทนเห็นสภาพทุเรศทุรังของบรรดาพนักงานที่ปอดแหกไม่ไหว เลยจ้างคนมาทาสีฟ้าทับผนังทั้งด้านในวันหยุด จนกลิ่นสีเหม็นคลุ้งไปหมด แต่พอผ่านไปได้สองวันใบหน้าลึกลับนั้นกลับปรากฏทะลุสีขึ้นมาอีกรอบ คราวนี้ใบหน้าเป็นสีอิฐแดงเรื่อๆและยิ่งดูชัดเจนขึ้นว่าเป็นใบหน้าของหญิงสาว หลายคนในบริษัทเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีผีหรือไม่ก็ศพซ่อนอยู่ในกำแพง แต่ข้อหลัง ดูน่าจะตัดทิ้งไปได้เพราะกำแพงหนาเพียงสี่นิ้วไม่น่าจะซ่อนศพไว้ที่ไหนได้ นายญี่ปุ่นไม่ยอมแพ้ใช้ช่างมาเจาะผนังแขวนภาพศิลปะใบใหม่ทับหน้าสุดหลอนนั้นไป แต่เพียงวันรุ่งขึ้นแกก็ต้องยอมถอดรูปวาดนั้นออกไป เพราะในภาพวาดกลับปรากฏคราบคล้ำขึ้นมาเป็นรูปใบหน้าคนเดิม ซ้ำยังมีคราบสีไหลเป็นทางเหมือนน้ำตาเปรอะอยู่บนผืนผ้าใบอีกด้วย คราวนี้นายญี่ปุ่นเริ่มนึกถึงวิธีแก้ไขปัญหานอกเหนือไปจากทางวิทยาศาสตร์ และวางแผนจะทำบุญ นิมนต์พระมาสวดที่บริษัท แต่เช้าวันต่อมาเรื่องประหลาดในออฟฟิศก็เกิดขึ้นมาอีกเรื่อง เช้าวันนั้นฉันเดินเข้ามาในออฟฟิศ ท่ามกลางเสียงแซ่เซ็ง พนักงานทุกคนทั้งแม่บ้านลูกน้องเจ้านาย ไม่มีใครนั่งอยู่ที่โต๊ะ ทุกคนไปยืนล้อมมุงอะไรบางอย่างบริเวณพื้นติดกับผนังด้านที่มีใบหน้าปริศนาปรากฏ ฉันเดินตามเข้าไปสมทบชะโงกหน้าเข้าไปดูก็พบ ภาพน่าขนลุกเพิ่มขึ้น ที่พื้นมีสีแดงฉ่ำเลือดนกซึมออกมาตามรอยยาแนวกระเบื้อง ดูเหมือนมันจะมีจุดศูนย์กลาง อยู่ที่ใต้กำแพงใบหน้าสุดหลอนนั้น แม่บ้านเล่าด้วยปากคอสั่นว่า เมื่อตอนเช้า ตอนเธอมาไขประตูเปิดออฟฟิศ ยังเห็นคราบสยองนี้เป็นทางเล็กๆไม่กี่เซนเท่านั้นเอง เลยพยายามเอาไม้ถูพื้นและแปรงมาขัดออกเพราะคิดว่าคงมีอะไรหก แต่ยิ่งขัด รัศมีของคราบประหลาดยิ่งขยายวงกว้างออกไปทุกที จนตอนนี้เป็นเมตร แถมยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าลอยโชยมาจนต้องเบือนหน้าหนีเธอว่าเธอคงทำงานที่นี่ต่อไม่ไหวถ้าเรื่องว่าบ้าชวนประสาทเสียนี่ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆโดยหาสาเหตุไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงวันที่เธอมีเวรต้องคอยอยู่ปิดออฟฟิศเป็นคนสุดท้าย นายญี่ปุ่นส่ายหน้าอย่างไม่อยากเชื่อในที่สุด เขาก็โทรหาส่วนบริหารของตึก เพื่อมาดูรอยคราบประหลาดที่ผนังและพื้นและขอร้องให้ช่วยแก้ไขประตูออฟฟิศอีกโซนเพื่อให้ทุกคนสบายใจ ว่าไม่มีเรื่องอะไรน่ากลัวอยู่ในนั้น พวกเราทุกคนเดินตามกันไปเหมือนขบวนแห่ ไม่มีใครอยากทำงานกันแล้วในนาทีนั้น เพียงเปิดประตูกระจกฝั่งนั้นออกทุกคนก็ต้องผงะกับกลิ่นเหม็นเน่าชวนอาเจียนปะทะจมูก แม่บ้านถึงกับวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำทันทีโดยไม่อยู่รอดูกับที่มาของกลิ่นนั้น และหลังจากนั้น ก็ไม่มีใครเห็นเธอมาทำงานอีก เราใช้เวลาช่วยกันรื้อข้าวของที่กองสูบรกเรื้อ เพื่อหาที่มาของกลิ่น จนมาที่ตู้เก็บเอกสารเหล็กขนาดใหญ่ ที่ตั้งแนบผนังที่ติดด้านกับบริษัทของเรา ตำรวจมาถึงหลังจากนั้นไม่นาน หญิงสาวในตู้อืดเน่าเปื่อยจนระบุได้ยากว่าเธอเป็นใคร และเธอใช่เจ้าของใบหน้าลึกลับบนกำแพงหรือไม่ การทำบุญบริษัทยังเป็นไปตามกำหนดเดิม นายญี่ปุ่นเข้าใจพนักงานที่ไม่สมัครใจจะอยู่ต่อ แต่ฉันจะยังคงอยู่ต่อที่นี่ เฝ้ามองใบหน้าบนกำแพงที่ค่อยๆเลือนหายไปอย่างประหลาดเช่นเดียวกับตอนที่มันมา เราได้แม่บ้านคนใหม่เป็นหญิงกลางคนท่าทางใจดี เธอเข้ามาทำงานหลังวันทำบุญ และได้เล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงที่เดินเข้าไปทางโซนบริษัทร้างหันมายิ้มให้ และโค้งหัวอย่างสุภาพเหมือนกำลังขอบคุณ ขอบคุณครับ